พอถึงตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้ว่าแล้วไอ้ PCOS หรือว่าโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบอ่ะมันคืออะไรครับมันมีอาการยังไงคืออะไรหรือว่ามันตรวจกันเจอยังไงฮะ
ก็คือไอ้เรื่องโรคถุงน้ำในรังไข่หลายใบก็เป็นตามชื่อเลยก็แปลว่าในรังไข่ของผู้หญิงที่มีปัญหาเนี่ยมีไข่จำนวนเยอะๆนะครับส่วนมากมากกว่าสิบใบเรียกว่าไข่เนี่ยเยอะแต่ไม่ตกนะคนที่มีอาการ PCOS เนี่ยก็หนึ่งเลยประจำเดือนอาจจะห่างบ้างหรือบางคนอาจจะหายไป สองสาม เดือนเลยแล้วมาทีหนึ่งมาห่างๆมาช้าๆอย่างที่สองก็คือว่าเวลาเราอัลตราซาวด์เข้าไปดูที่รังไข่แล้วเนี่ยจะพบว่าเขามีไข่ที่ไม่ตกหลายใบมากจะเห็นว่ารังไข่เต็มเลยเป็นสร้อยไข่มุกเลยในรังไข่ถ้าบางคนที่กำลังอยากจะตั้งครรภ์อยากมีลูกพบว่ามีปัญหาเรื่องการมีบุตรเวลาไข่ไม่ตกเนี่ยก็เท่ากับไม่สามารถมีบุตรได้
จริงๆแล้วมันจะค่อนข้างเจอได้ในหลากหลายรูปแบบทั้งกลุ่มคนที่ประจำเดือนอาจจะมาไม่สม่ำเสมอด้วยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยากมีบุตรอะมีบุตรยาก
ใช่ บางคนอาจจะมาในอาการที่เรียกว่าฮอร์โมนเขาไม่สมดุลฮอร์โมนเพศชายจะเยอะเขาอาจจะมีอาการฮอร์โมนเพศชายเยอะคือสิวเริ่มขึ้นหน้าเริ่มมันขนเริ่มดกกลุ่มอายุที่เจอนะก็คือว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นวัยเจริญพันธุ์ครับเยอะสุดคือ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นๆนะครับจะเจอเยอะเลย
ก็จริงๆก็เป็นวัยทำงานเริ่มแรกถูกไหมเพิ่งจบรับรับปริญญาจบแล้วแล้วก็เริ่มทำงานแล้วจริงๆอ่ะอันเนี้ยสัมพันธ์กับความที่คนมักจะละเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือคนมักจะคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะเรายังอายุน้อยอยู่ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไม
ใช่วัยทำงานเริ่มแรก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงทั้งหมดที่เป็นโรคนี้อยู่เนี่ยไม่ได้รับการวินิจฉัยนะ